สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับเฮาเลาะเล่นกินเที่ยวครับผม มาตรฐานครับผม เอานะครับ มื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่องกติกานะครับ ในการแข่งขันตะไล PVC ขนาด 25 เซน ปีกไม้ไผ่นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะครับ ณ วัดบ้านบาก ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ได้มีมติใหม่ออกมาแล้วนะครับผม เป็นกติกาเลยนะครับ คือ ในวันที่ 29 นะครับผม ครูบาอาจารย์ FC ตะไล PVC นะครับผม ในการจุดมื้อนั้นนะครับ เพิ่นจะจำกัดนะครับ ให้ค่ายละสามบั้งนะครับผม หนึ่ง สอง สามบั้งเลยนะครับผม เนื่องด้วยสภาวะใกล้ฮอดมื้อนะครับผม ก็คิดว่าบั้งไฟ เพื่อมีบั้งไฟหลายนะครับผม เดี๋ยวถ้าหลายมันจะยืดเยื้อนะครับ ด้วยเวลาและสถานที่เฮามันจำกัดนะครับผม คือมื้อนั้นก็เป็นมื้อออกพรรษานะครับ ฉะนั้นแล้วทีมงานครูบาอาจารย์ที่เพิ่นจัดนะครับ ก็อยากรวบรัดตัดตอนให้มันเร็วนะครับผม เพื่อให้มันทันเวลานะครับผม ฉะนั้นแล้วกติกานะครับพี่น้องนะครับผม บั้งไฟนะครับผม จะเป็นท่อ PVC สีใดก็ได้นะครับผม ความยาว 25 เซนติเมตรนะครับผม ปีกไม้ไผ่นะครับ บ่จำกัดสี บ่จำกัดความกว้างความยาวนะครับ เอามาตามสไตล์ได้เลยนะครับผม วัสดุด้านในท่อ PVC เป็นสังกะสีอย่างเดียวนะครับผม อย่างอื่นบ่ได้นะครับผม <coughs> กติกาก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผม จำกัดบั้งไฟคือค่ายละสามบั้งนะครับผม หนึ่ง สอง สามบั้งนะครับผม เพราะว่าเฮาจะประหยัดเวลา แล้วก็เฮาจะกระชับเวลานะครับ ให้มันทันนะครับผม บอกง่ายๆนะครับผม แล้วก็บั้งไฟนะครับ ให้จำกัดค่ายละสามบั้ง แล้วก็การจุดนะครับ มื้อนั้นให้เบิ่งหน้างานก่อนนะครับผม ถ้าบั้งไฟมาหลายอีหลีนะครับ ก็จะเฮ็ดเป็นฉลากนะครับผม เฮ็ดเป็นฉลากให้จับนะครับ ลงทะเบียนเป็นค่ายเลยนะครับผม แล้วก็จับขึ้นมา ได้ค่ายใดก็ออกไปเลยครับ บ่ต้องลีลานะครับ มื้อนั้นคือสมมุติว่าเลาะเล่นกินก็ออกไปเลยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม ไล่ขึ้นทีเดียวนะครับผม เฮาจะบ่มีการดึงเวลา ดึงการจุดนะครับผม ถึงเวลา ถึงคิวคือออกไปใส่เลยนะครับผม บ่มีการดึงเกมนะครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นเวลาเฮากระชับแฮงนะครับผม เริ่มจาก 4 โมงเช้านะครับผม ลงทะเบียนบ่เกินเที่ยงนะครับผม จุดบ่เกินบ่าย 2 ต้องจบนะครับผม มื้อนั้นบ่มีการยืดนะครับผม จบแล้วจบเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วบั้งไฟก็ขอให้ครูบาอาจารย์มาแต่เช้านะครับ มื้อนั้นนะครับผม ทีมงานตะไล PVC เฮากับพ้อกัน 4 โมงเช้านะครับ อยู่วัดบ้านบาก ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม พร้อมกันในเวลา 10.00 น. พ้อกันอยู่พุ้นเลยครับผม มาก่อนจูดก่อนนะครับ ฮอดเที่ยงกะเบิดเวลาลงทะเบียนนะครับ บ่มีการยืดเวลาว่า เลยเที่ยงมาลงทะเบียนได้บ่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้ายืดปานนั้นแล้วบั้งไฟมันจะยืดยาวไปอีกนะครับผมเวลามันจะบ่ทันนะครับเพราะว่ามื้อนั้นก็เป็นมื้อออกพรรษานะครับผม ครูบาอาจารย์สร้างแต่ละท่านก็ต้องกลับเข้าค่ายนะครับเพราะว่าเป็นมื้อ เตรียมงานนะครับมื้อจุดเลยนะครับผมมื้อเอาหูเอาหยังบั้งไฟนำนะครับผม <coughs> ประมาณนี้นะครับผมเอากติกาย่อๆกับประมาณนี้นะครับพี่น้องสรุปก็คือ เป็นบั้ง PVC ความยาว 25 เซนติเมตรนะครับวัสดุด้านในเป็นสังกะสีนะครับแล้วก็เป็นปีกไม้ไผ่นะครับผมจำกัดค่ายละ3บั้งนะครับผม สมมุติว่าค่ายล้อเล่นกินกับ3บั้ง เหินฟ้า3บั้งจังซี่นะครับสมมุติเนาะ แค่3บั้งนะครับผม1 2 3นะครับผมประมาณนั้นนะครับเวลาเขาจะจุดอยู่ที่ 10 นาฬิกาถึง 14.00 น.นะครับ4 โมงเช้านะครับฮอดบ่าย 2นะครับคือจบนะครับผมบ่มีการยืดนะครับผมมื้อนั้นต้องเวลาคือเวลานะครับผมอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เพิ่นเน้นย้ำมานะครับเพราะว่าวัดบ้านบากตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐนี่เป็นวัดต้นแบบนะครับผม เรื่องเหล้ายาปลาปิ้งนะครับผมห้ามเลยนะครับผมมื้อนั้นนะครับผม ก็ฝากไปยัง FC ครูบาอาจารย์ที่จะเอาตะไลมานะครับห้ามนำเหล้าเข้าไปในบริเวณเลยนะครับผม เพราะว่าฉะนั้นแล้วหัวเด็ดตีนขาดนะครับผมห้ามเลยนะครับผม ถ้ามีเหล้ามื้อนั้นงานอาจจะยุติได้เลยนะครับผม เพราะว่าเฮาต้องให้เกียรติสถานที่นะครับผมตัวนี้เป็นงานสืบสานประเพณีนะครับผม การพนันหรือว่าสุรานะครับคือห้ามเลยนะครับผมอบายมุขต่างๆนะครับห้ามเอาเข้าไปในวัดนะครับผม ห้ามเข้าบริเวณงานเลยนะครับมื้อนั้นก็ฝากเน้นย้ำนะครับผม ถ้าเห็นนะครับอาจงานอาจจะยุติได้หรือว่า อาจจะแบนบ่ให้จุดได้นะครับฉะนั้นแล้วก็ให้เล่นกันอย่าง สุภาพนะครับมื้อนั้นนะครับผมเหล้ายาปลาปิ้งห้ามเลยนะครับผม ฝากไปยังครูบาอาจารย์ค่ายบั้งไฟตะไลต่างๆนะครับผม ตัวนี้เน้นสืบสานนะครับผม มื้อนั้นก็พ้อกันนะครับผมเน้นย้ำเด้อครับผมเรื่องเหล้านะครับผมห้ามเลยนะครับผม ห้ามเอาเข้าไปหรือว่ากินเมาเข้าไปนะครับผม ห้ามเลยอย่างหัวเด็ดตีนขาดนะครับเรื่องนี้นะครับผม เอานะครับพ้อกันวันที่29ตุลาคมพ.ศ. 2566นะครับวัดบ้านบากตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐนะครับผม ประกวดแข่งขันตะไล PVC สืบสานงานประเพณีวันออกพรรษานะครับวัดบ้านบากตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เน้นย้ำคือบั้งไฟขนาด25เส้นท่อ PVC บ่จำกัดสีใดก็ได้นะครับผมเป็นปีกไม้ไผ่นะครับความยาวเท่าใดก็ได้นะครับแล้วก็ วัสดุด้านในเป็นสังกะสีนะครับแล้วก็ในงานก็จะมีการแข่งขันประกวดเงินรางวัล 1,200 บาทนะครับที่1ที่2กับ800ที่3 500หารางวัลชมเชยนะครับรางวัลละ200นะครับผม ก็พ้อกันในงานนะครับผมเอานะครับมื้อนี้ก็สรุปย่อๆนะครับผมก็ยาวเติบอยู่นะครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับผมสำหรับครูบาอาจารย์ที่จะมานะครับบั้งไฟนะครับ สามบั้งนะครับ ต่อค่ายนะครับผม บ่ยืดเยื้อนะครับผม ลงทะเบียนจาก 4 โมงเช้าฮอดเที่ยงเลยหั้นคือจบนะครับผม ฉะนั้นแล้วก็ฝากรักษาเวลานะครับ บั้งไฟมื้อนั้นคิดว่าจะหลายอยู่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้คุยกันนะครับผม ก็สรุปประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวพ้อกันหน้างานครับผม สวัสดีครับ